ไฟติดปกติ channel ที่ 5 นะครับ channel ที่ 5 มันจะได้
ขึ้นมา rich rich
IP อีกวงนะครับ 1.104.3.22 ซึ่งเป็น IP เราไม่รู้ค่า password IP จากไอ้เราเตอร์ตัวเก่านะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้เราลอง add plug and play ดู ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า
ไปไหม
สักครู่นะครับ ตอนนี้เรา add กล้องเข้าเครื่องบันทึก ซึ่งกล้องนี้เรา ตอนนี้มัน gen IP ใหม่มาแล้ว gen IP ได้ IP 10 192.168.10.110.2 นะครับ ซึ่งมันจ่ายมามั่ว มันไม่รู้ว่า เป็น IP ของ ตัวไหน
อยู่ในวงเดียวกันนะ
อยู่ในวงเดียวกัน แต่ว่าไม่รู้มันจ่ายมันรับ IP มามั่วๆ ทีนี้เรามาดูกับ ช่องที่ 5 ที่เรา add เข้าไปเมื่อกี้ ไม่สามารถออกภาพได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ค่า password แต่มันได้ IP แต่ IP นี้อาจจะไปซ้ำกับในวงของที่เราต่ออยู่ นะครับ ตัวนี้ plug and play ทีนี้เรามาใส่ manual add นะครับ ลองใส่ ค่าของเครื่องบันทึกตรงนี้ดู ว่ามันจะรับหรือเปล่า S I K @1357 I S I K ไปเลย off เข้าไป 1357ปึ๊บ กดโอเคเข้าไปนะครับ มันกำลังขึ้นว่า connecting นะครับ
ไม่ได้
ไม่สามารถไม่ no link no link นี่ก็คือมันหาไอตัวข้อมูลไม่เจอ เพราะว่าเราไม่รู้ค่า ไอตัว password มันนะครับ เราไม่รู้ password จำเป็นที่จะต้องทำการ reset คืนค่าโรงงานให้เป็นค่า default นะครับ จบอันนี้ อะไรเข้าขั้นตอนต่อไป